ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง MisterM นะครับอยู่กับผมนะครับอมเองนะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่กันเอ่เอ,อ,อ,อลิน้นผ <c oughs> <ๆ>ันปกันแล้ววันนี้เราก็อยู่กันใ,ใน indie horror game อรรรีกแล้วนะครับเกมชื่อว่า They a r e here นะครับหรือว่า พวกเขาอยู่ที่นี่แล้วนะครับคือ Alien Addruction h o r r o รนะครับการถูกลักพาตัวไปโดยเอเรียนนะครับผมว้าฮ่าฮ่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยจะมีคอนเทนต์อะไรเลยทุกคนผมอยากจะบอกแค่นี้ถ้าหากทุกคนเนี่ยมีเกมที่อยากจะให้ผมเล่นเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมบอกแล้วนะผมไม่กัดสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะฮะถ้าสนใจเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับเล อ่าซึ่งตัวเกมเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันเดโม่นะครับผมถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะ,ะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้ดีสคริปชันเลยนะครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเลยนะครับผมผมรบกวนท่านผู้ชมนะครับไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้กด s u b s c r i b e เนี่ยก็กด u b s c r i b e ให้ผมหน่อยนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะถ้าคนที่กดแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปหล,อ,ลอนๆพวกนี้ไปให้เพื่อนได้ดูกันด้วยนะครับผมโอเคเราไม่รดรอไลหรืะเรา,า,าเริ่มเลยดีกว่า ภาพยังสวยอ่ะไม่นี่มันเป็นภาพจริงหรือเปล่าเนี่ยปรากฏการที่ไม่สามารถที่จะอธิบายได้เกิดขึ้นที่ฟาร์มเกวูดในคืนวันที่7สิงหาคมครอบครัวเชอร์แมนได้เห็นแสงจ้าบ,บนท้องฟ้าซึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง อยู่บนทุ่งนาของพวกเขาแสงที่เคลื่อนที่นั้นไปในทางทิศทางที่ไม่แน่นอนและด้วยความเร็วที่ต่างกันหลังจากนั้นอีกไม่นานพวกเขาก็ได้หายตัวไปและก็มีสิ่งแปลกๆอย่างมากมายเกิดขึ้นบนท้องฟ้าที่ถูกสังเกตได้ในเวลาเดียวกันทุกคืนเป็นเวลา5คืนติดต่อกันมาว้าวตามที่เจ้าของฟาร์มได้กล่าวสัตว์ทั้งหมดนี่กลายเป็นบ้าไปแล้วสุนัขเริ่มมีความก้าวร้าวมากขึ้น พยายามโจมตีและกัดพวกเขาเด็กก็บอกว่ามีคนเดินอยู่แถวหน้าต่างของพวกเขาชาวนาเนี่ยที่ชื่อว่าปีเตอร์เชอร์แมนเนี่ยเองก็เห็นทุ่งในแบบในทุ่งหญ้าเนี่ยก็เหมือนในในในไล่ของพวกเขาเนี่ยก็เห็นแบบว่าเห็นเป็นร่างแปลกๆที่จะไม่เหมือนผู้ชายมันคืออะไรกันมันคือภาพดวงตาหรือว่า อะไรสักอย่างหรือนี่อาจจะเป็นเกี่ยวกับการบุกรุกของมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าเราที่เป็นนักข่าวที่ชื่อว่าเอ่อเทเล,ลฟอกเนี่ยได้เดินไปเ,เดินทางนี่ยเดินทางไปที่เอ่อฟาร์มเกวูดนะครับเพื่อที่จะถ่ายรูปแล้วก็ทำรายงานลงหนังสือพิมพ์นะครับอ่าเรื่องจริงเลยรถมาถึงแล้ว ประดับปบว้าวภาพสวยแม่งเจอเยอะเราต้องไปคุยกับเอ่อ f a r m ีเตอร์เชอร์ m a n ทุกคนทุกคนทุกคนผมว่าเมาส์มันสมูทมากเกินไปอะ่ะมันจะเวียนหัวเอาเดี๋ยวผมขอปรับเมาส์ก่อนนะคือตอนเนี้ยเมาส์ช้าลงนะครับแต่ว่ามันก็มีอ่อความอุ้ยสมูทอยู่ นี่คือแสงดวงดาวที่เขาว่ากันใช่ไหมมันไม่ใช่ดาวมันเป็นแสงกระสือครับกระสือ okay. <ม>โอเคอืมวู้แบบขยับได้นะเฮ้ยเป็นเกมที่ดีเลยผมว่าถ้าลงขายนี่น่าจะดีนะแต่ตอนนี้มันยังเดโมโฮ,ฮะยังเป็นเกมฟรีนี่น่าจะเป็นภาพที่ดีที่จะเอาไปลงหนังสือพิมพ์แล้วเนี่ยอ โอเคครับผมมาไปเพิ่มซอ่าสตี้เม,มาส์มานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตะกี้มันก็ช้าไปนะฮะนี่ฮะเชอร์แมนเฮาส์นะครับรบ,บ้านหมอผีได้ปาวะเพราะว่าผมว่าไม่ไปทางนี้ดีกว่าเนาะ,ะไปตามที่เกมเขาต้องการให้เราไปดีกว่าภาพสวยมากครับภาพสวยมากผมอยากที่จะอุดหนุนเลยนะฮะอุะ้ออย,อ,อ,ยอะไร อะไรแหมเสียงนี่เซรราเลยน่ากลัวน่ากลัวมีใครอยู่ที่บ้านไหมอืมโอเคมันแสงมันอันนี้โอเคเออถึงมิสเตอร์ฟอกอ่เราได้นัดกันแล้วใช่ไหมครับผมแต่ว่าตอนนี้เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นลูกสาวของพวกเราเนี่ยได้หายตัวไป ภรรยาของผมเนี่ยไปที่เมืองเพื่อขอความช่วยเหลือเออ่ผมกับลูกชายเนี่ยกำลังอ่ไปเช็คดูที่ฟาร์มเราจะทิ้งโน้ตอันนี้ไว้ให้คุณแล้วก็ตำรวจที่กรณีที่เออ่คุณมากันนะครับผมเพื่อคุณจะส่งต่อไปให้ตำรวจได้อะไรอย่างนี้แล้วก็เขาบอกว่า be careful จงระวังไว้ Peter Charman แมนแมนแมนของผีปีเตอร์ ให้เราเข้าไปในบ้านนะให้เราแบบเหมือนบ้านอ็ปิดประตูกันนะอย่างแง้มนะแงม้มเฉยโอเคโอเคไม่เหมือนใช้งานไม่ได้นะครับจะใช้งานได้ไงเราทุกคนดูดิเนี่ยเห็นไหมสายอะสายมันขาดใช้งานไม่ได้หรอกโอเคอเดี๋ยวผมว่าผมเจอเกมหนักละ ปกติตอนแรกก็เล่นเกมพวกภาพไม่สวยขนาดภาพไม่สวยผมยังสะดุ้งเลยโอเคอันนี้ที่บีนะครับนี่อันนี้น่าจะเป็นปีเตอร์นะครับลูกสาวลูกชายแล้วก็ภรรยาของเขาเนี่ยครอบครัวของเอ้ยไอ้เนี่ยรูปถ่ายของครอบครัวเชอร์แมนนะครับผมอันนี้ก็ให้เหมือนกันว้าวยอดเลยนะ คือเราเปลี่ยนจากเรื่องผีมาเป็นเอเลี่ยนบ้างเนาะแต่สุดท้ายมันก็ไม่พ้นกับคำว่าเฮ้เรื่อเกมอีกแล้วอะหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์เก่าแก่ i t r u d i ด s ย <'s> อา่าท้องฟ้าปริศนาอา่าเขาเรียกว,ว่าอะไรอะ่ะสิ่งอา่าสิ่งของลึกลับปริศนาบนท้องฟ้าอา่าดูจากได้ตรงนี้ in Orono โ okay. อเค หนังสือเก่าเป็นหนังสือพิมพ์เก่านะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับ UFO หรือว่าจานบินที่เป็นวงกลมนะแต่ว่าไอ้ไอ้สิ่งเนี้ยครับเขาเจอเจอแบบเหมือนมันคนพบมันเป็นเรื่องมานานแล้วนะครับผมทำไมฉันไม่เคยรู้เรื่องราวอันนี้มาก่อนเลย หนังสือพิมพ์เก่าแต่ก็ยังเอาไว้ที่โตอยู่เลยตีจ้าภาพมันจะอันนี้หน่อยครับผมจะพยายามหันเมาส์ช้าๆนะครับเพราะว่ามันสมูทมากเลยมาตั้งค่าเมาส์สมูทไว้ทำผีเออ่แก้วอะไรมาว้า น้องหน้ารักมีนายกาปุกด้วยอ่ะสีชมพูสีที่โปรดปานอเอ๊ะิดประตูก่อนมีสองห้องนะเอินเข้าห้องนี้ก่อนเลยห้องเด็กมีน้องเป็ดด้วยนี่กิทยุนะเ,เก็บได้ด้วยวอกกี้ท็อกกี้อ่อเมชื่ออะไรเมแกนป่าเออเมแกน อันนี้เป็นของส่วนตัวของเมแกน w a อกกี้ท็อกกี้อันนี้เป็นของเด็กผู้หญิงที่หายไปถ้าหากฟังใกล้ๆเนี่ยจะได้ยินเสียงแปลกๆสักอย่างหนึ่งเหมือนเสียงขึ้นแปลกๆอะนะมีใครมายืนอยู่ยข้างล่างหรือเปล่าเมแกนจริงด้วยครับว้วมัน น้องเขาน่าจะปีนออกขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าป่าเมื่อโนตอีกแล้วนะครับอ่ที่นี่คือห้องของลูกสาวของผมนะในคืนคืนนึงเนี่ยผมได้ยินเสียงแปลกๆตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยเธอก็ไม่เออนอนอยู่บนเตียงแล้วแล้วก็นับต่างข้างบนเนี่ยที่เรามองไปตะก้มันมันเปิดอยู่นะครับผมชชว่์วเลยว่าตอนนี้เขาโดนอ่อ เธอโดนลับพาตัวไปโดยเจ้าสิ่งนั้นโดสติงว้ายตุกาตาตุกตาตัวนี้เหมือนไปแทบทับเกมเลยเนาะที่กี้ผมปิดประตูผมว่าผมไม่ได้ปิดประตูนะโว้ย ไม่ใช่หรอกมกั้งมันได้ใช่มั้งวิหุยหุย,หยแมงเอ้ยยังหลบได้ด้วยนี่คือพวกแหะน่ากลัวน่าขนลุกจริงเลยเดี๋ยวพวกเอเลี่ยนหรืออ e ีทีติ๊กเกอร์ Found my own diary. how c o u l d I forecast that ฉันเจอเอ่อไดอารี่เก่าของฉันอ่าไดอารี่นี้ประมาณตอนที่เขาอายุ15 years old นะครับซึ่งมันนานมากฉันลืมไดอารี่อันนี้ไปได้ยังไงเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะอ่านในในไดอารี่ให้ฟังนะวันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นและน,น่ากลัวที่สุดในชีวิตของฉันเลยอ่ะจะเห็นเอเลี่ยนด้วยหรือมนุษย์ต่างดาวนะครับ พ่อแม่ฉันคิดว่าฉันโกหกอะแต่มันจริงนะเว้ยฉันกำลังตกปลาอยู่ที่ท่าเรือล้างริมแม่น้ำที่หนึ่งทันใดนั้นหูฉันก็โหนกไปสักพักเพราะเสียงแปลกๆจากด้านหลังฉันหันกลับไปแบบผมหันฉันได้หันกลับไปเนี่ยในแบบที่มุมมองที่แบบหันไปแบบต่ำอะต่ำ คือเหมือนเขาหันไปแล้วก็แบบมองขึ้นไปนะฮะมีมีแผ่นวงกลมขนาดใหญ่ที่มีไฟหรือหน้าตา,าต่างกระพริบสีกระพริบแสงสีลอยอยู่ข้างบนฉันฉันรู้สึกเหมือนฉันกําลังจะโดนมัดเลยอะ่ะเหมือนฉันจะโดนจับโยนเข้าไปในยานอวกาศอันนั้นอะ่ะฉันเนี่ยตัวแข็งมากเลยเรากับถูกแรงเ,เหมือนแรงมน้มท่วงเป็นศูนย์นะครับ ทุกสิ่งรอบตัวช่างสว่างสัยมากดูเหมือนฉันจะหมดสติไปฉันนจำได้ว่าฉันเห็นมนุษย์ต่างดาวประมาณสามคนที่มีผิวสีเทาและตาโต wow. ว้าเฮ้ยเสียงอะไรวะฉันถูกวางไว้บนเอ่อไอไ,ไอเนี้ยเหมือนในหนังเอเลี่ยนอะที่มันเป็นเหมือนเตียงนอนอะเตียงนอนหมออะแล้วฉันถูกตึงไว้กับมันพวกเขายืนอยู่ข้างๆฉันอะสำหรับฉันแล้วดูเหมือนว่าพวกเขาจะสื่อสารอะไรกันบางอย่างด้วยกระแสจิต แล้วหนึ่งในนั้นก็เข้ามาแล้วทําอะไรบางอย่างกับฉันน่ะกันจำอะไรไม่ได้อีกเลยฉันตื่นขึ้นมาที่ท่าเรือในตอนเย็นแต่แทบจะไม่ได้กลับบ้านเลยหัวของฉันเนี่ยปวดไปหมดเลยและฉันเนี่ยก็เดินกลับบ้านราวกับว่าอยู่ในอาการอา่อยู่ในผวังวังบนอะไรองอะไรมั้งแบบอยู่ในอาการเพอร้อแบบอาการแบบเมื่ออะไรประมาณนี้ครับผมเมื่อกลับถึงบ้านฉันก็พบ ว่าฉันมีบาดแผลตามร่างกายหลายจุดเลยแล้วมีรูเล็กๆเสียบอยู่ประมาณสองรูอยู่หลังหูมันคืออะไรฉันกลัวมากเลยที่ฉันจะนอนหลับ <c oughs> น่ากลัวจริงโอ้ต้้งถ่ายรูปด้วยเหรอเอาไปลงข่าวแม่งทุกอย่าง วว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 วนนีนันี่นันีนันี่ปิดอุ้ยไม่น่ามาเลยใช่ไหมใช่ไหมเทเลอร์ฟอกคุณไม่น่ามาเลยนะอูมไฟฉายด้วย บาเมื่อนู้ดอีกแล้วให้ให้อ่านแบบอ่านยาวมากมีเออ่มีเลคเชอร์ไว้ด้วยนะครับผมแป๊บบนึ่งนะผมขออ่านทำความเข้าใจก่อนจะได้แปลได้มันมีหน้าต่อไปด้วยเฮ้ยมันมีด้านหลังด้วยนี่ผมได้ยินเสียงปแปลก ขอถ่ายรูปเอาไว้นะแล้วเดี๋ยวผมเอาไปแปะในตู้ผมรู้สึกผมไม่ปลอดภัยจริงๆไอ้ยัดไอยัด,ยดเร็วๆรีบมารีบมารีบมาผมจะถ่ายรูปผมจะถ่ายรูปมันน่ากลัวยิ่งกว่าเกมผีรู้ไหมทําไมอะไรที่ทําให้มันน่ากลัวกว่าเกมผีมทุกคนรู้ไหมที่มันน่ากลัวเกมผีเพราะว่าผมเชื่อว่าเอเรียนเนี่ยมีจริงหรือมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมีจริงนานนี้โอเคผมได้รูปละ ผมกลับเข้าตูก้ก่อนรู้ไหมครับทาไมผมถึงเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวไม่จริงลองคิดดูนะครับในระบบสุริยะของเราเนี่ยเอาเอางี้ดีกว่าในในทางช้างเผือกที่เราอยู่นะครับผมมันอ่ะมันมันมีดวงดาวหลายดวงใช่ไหมครับที่เราได้ค้นพบแต่ว่าเรายังไม่เคยไปที่ดวงดาวแต่และดวงที่เราได้กล่าวมาเลยอย่างมากสุดเนี่ยที่เราไปเนี่ยก็คงไม่เกินดาวอังคารใช่ไหมเพราะว่า เหมือนจะมีพวกเขาเรียกว่าเชื้อเพลิงไม่พอที่จะส่งพวกยานอาวกาศไปถึงนะครับผมเชื้อเพลิงมันมีจํากัดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่ามันยังมีดวงดาวอีกหลายดวงที่มีสิ่งมีชีวิตแบบเดียวกับเราเราคงไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์เดียวที่อยู่ในระบบะสุริยะจักรวาลแน่น,นอนเลยครับผมโอเคไหมพูดตรงนี้เดี๋ยวผมขออ่านเพื่อแปลก่อนนะครับผมักคู่นะ โอเคอ่าผมจะขึ้นรูปของไอภาพตะกี้ไว้ให้นะครับเพื่อให้ทุกคนอ่านตามนะฉันเนี่ยได้เรียนรู้อะไรมากเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นพวกเขาเนี่ยถูกเรียกว่าดึกเกรหรือว่าไอ้เกรที่แปลว่าสีเทาครับผมพวกนั้นเนี่ยไม่ใช่คนตัวเล็กสีเขียวนะแต่เป็นสัตว์ตัวใหญ่ที่หน้าคนลุกหน้าเกียดหน้ากลัวและอันตรายมากโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย จะสามารถอธิบายได้ดังนี้คือหัวโตไม่สมส่วนกับร่างกายคือไม่มีขนก็เหมือน e ีทีที่เราเห็นตามรูปนะฮะ,ะตาสีดําลึกนะครับสีผิวสีเทาแขนขาผอมนะฮะ,ะเสียงของพวกเขาเนี่ยจะไม่เหมือนใครมนุษยต่างดาวเหล่านี้ก้าวร้าวต่อผู้คนมากทุกทุกอย่างเริ่มต้นด้วยแสงสว่างบนฟ้าใกล้กับบ้านซึ่งเคลื่อนไหวไปตามทิศทางใดทิศทางนึงจากนั้น ผู้คนก็เริ่มมีเลือดออกจากจมูกปวดหัวอย่างรุนแรงและมีเสียงดังในหูตัดทั้งหลายก็เริ่มโหมกระหนำ่ำต่อไปเนี่ยคนก็จะเริ่มความจําเสื่อมเมื่อพวกเขากลับมาเป็นปกติพวกเขาจะพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ที่ไม่คิดเช่นอยู่ทั้งอ,อยู่ท่ามกลางทุ่งหรือบนถนนห่างจากบ้านไม่กี่กิโลบางคนเนี่ยมีเหตุการณ์ย้อนหลังแบบเหมือนแบบอย,อยู่ก็แบบเหมือนแบบ คิดย้อนหลังได้เหมือนระลึกชาติอะไรประมาณนี้เนาะเออผู้คนเนี่ยจำประสบการณ์ที่น่ากลัวพวกนี้ได้มนุษย์ต่างดาวเนี่ยสร้างอาการควบคุมจิตใจของพวกเขาและสิ่งนี้จะได้ส่งผลจะส่งผลกระทบต่อจิตใจของพวกเขาอย่างมากเลยนอกจากนี้ยังมียังพบรอยแผลตามร่างกายของพวกเขาอีกด้วยก็แปลว่าเหมือนไอ้นี่เิเหมือนบันทึกของปีเตอร์อ Peter เลยนะครับในระหว่างที่คำเนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรแปลกๆหนา,นา,นา,นา กับสิ่งแปลกปลอมที่เคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวหนัง้าวอยู่ในตู้ไปตลอดก็คงไม่ได้ใช่ไหมเราจะต้องไปเจอกับเอเลียนอะตื่นเต้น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 เหมือนจะอยู่ในห้องขวาป่ะ เหมือนจะเข้ามาในบ้านแล้วนะเฮ้ยเจ้าอีลม้มมาทำอะไรที่นี่เนี่ยน่ากลัวเหลือเกินน่ากลัวเหลือเกินเปิดอยู่ประตูตละห้องนี้มีกระดาษห้องน้ำห้องน้ำที่มีต้นไม้อยู่ในห้องน้ำ เอ่อเป็นรูปปลาพวกสัตว์ในเกีวูดที่ตายกันหมดเลยทั้งปลาทั้งวัวเอ่ออันนี้ก็พวกวัวพวกหมาอะไรแบบนี้ตายหมดเลยครับอุย้ยเกมเริ่มหลอนอุย้ยผมไม่ได้ตั้งใจจะกดนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมาดู ผมไปอเอหมือนจะเป็นหนังเอเลี่ยนนะครับตีกี้ผมขอไปอ่านันนี้ก่อนเหมือนเราจะได้อ่านหลายโนต้ตมากเลยอะเป็นโนต้ตของปีเตอร์อีกแล้วครับเขาบอกว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยอาการปวดหัวเนี่ยเริ่มกวนใจฉันมากเลยพวกเขาเอ่ทรมานฉันอะจนถึงทุกวันนี้ ฉันไปพบแพทย์หลายสิบครั้งแล้วนะแต่ก็ไม่มีใครที่จะสามารถอธิบายสาเหตุของการปวดหัวนี้ได้ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทําไมแพทย์ถึงไม่สามารถระบุสาเหตุอาการไมเกรนของฉันได้คาตอบนั้นง่ายที่สุดเลยก็คือการโดนล,ลักพาตัวไปไยังเงือเ๋ยวลินพันธนะครับการโดนล,ลักพาตัวไปยังไงล่ะฉันจาการลักพาตัวของมนุษย์ต่างดาวได้ก็ต่อเมื่อพบไดอารี่เล่มเก่าของฉันตอนนั้นเองเนี่ยที่อาการไมเกรนของฉันเริ่มขึ้น รอยบาดที่ฉันสังเกตเห็นได้ตอนนั้นก็คือที่มีอยู่หลังหูที่โดนเจานะที่เขาพูดฉันแ,แน่ใจว่ามันพวกมันเนี่ยต้องฝังอะไรสักอย่างอยู่ในตัวฉันตัวส่งสัญญาณหรือว่าตัวปลูกฝังบางอย่างหรือเปล่านะตัวที่มันแบบเหมือนตัวสะกดจิตอะไรบางอย่างหรือเปล่านะอะไรแบบนี้ด้วยเหตุน,นี้แหละฉันเลยลืมทุกอย่างไงก็คือเหมือนแบบเขาคอยบันทึกไดอารี่ต่างๆนะครับผมแบบ เพเตือนสติตัวเองเพราะว่าเดี๋ยวถ้าคนที่โดนทดลองเนี่ยก็จะความเหมือนก็จะลืมอะไรแบบนี้ไปนะ I definitely d e c i d e t t h t t w w u u l g g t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  คือประมาณว่าฉันต้องเข้าใจแน่เออฉันไม่ได้บ้านะเว้ยอะไรประมาณนี้ว้เกือไรอะ่ะอ๋อชีฟจริงด้วยมันมันไม่ใช่ชีฟอะ่ะมันเป็นอ่ะอะไรสักอย่างเหมือนเขาพาออกมาเป็นอุปกรณ์คือเหมือนเป็น อะไรสักอย่างของเอเลียนนะควรจะเก็บมันด <online> <pl ains> ีไหมจะเก็บไปเลยด้วยได้ชัวมาเปิดทีวีดูกันดีกว่าครับโอ้โหเพยศูนย์ศูนย์ด้วยนะ UFO ที่คนรู้จักนะฮะนเป็นอย่างนี้แลวคนโง่ก็จะแบบเหมือนเรานะฮะแบบ นั่นมันอะไรอ่ะแล้วก็เปิดออกมาดูแล้วตัวเองก็จะตายอ๋อ,อน,นี่เหมือนดวสุกัจิตว่ะไม่ภาพมันเกันอย่างงี้วะโอ้โอเคดูแล้วปวดสมองไปต่อเลย เป็นเดโม่คงไม่มีอะไรมากใช่ไหมเฮ้ยอะไรวะนีะ่หน่ากลัวยุเยุยเอลีนมนุษย์ต่างดาวมาดาวต่างนุษย์วันนี้จะพอลใครเคยดูพอลเพื่อลักต่างโลกบ้างครับผมว่าผมเจอพอลแล้วละ่ะตอนนี้ผมควรจะไปเอ๊ะทำไมแกเป็นสีดวงวะโอ้ g a ูโอ้โโโโอโอโยเสียถด,ด,ดัง ไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ววิ่งวิ่งได้ไหมวิ่งได้ไหมจ้าไอหัวหัวหัวลนลนหัวลนลนเลยหัวลนลนเลยหัวมันโลนมากไอ้หัวไข่ไอ้หัวไข่ตะกี้คำคำยาของผมหลุดไปเต็มเลยเพื่อหลุดไปแบบหลุดจริงๆตานลดสิเออ ตลอดของเกมเฮอร์เลอร์นะครับสตาร์ทรถไม่เคยจะติดนะโว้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 สตาร์ทสิแม่คุณเอ้าอ๋อกด E ก็กด Q เพื่อพีกได้กูเพิ่งรู้ทำไมคุณไม่ถ่ายคุณจ๊ะคุณคุณเทเลอร์ สีแดงครับเป็นสีที่ไม่ดีและไปใช่สีที่กูโปดปานด้วยเร็วเร็ว <c oughs> เฮ้ยพี่กูว่าอยู่ทำไมประตูเปิดคิดว่าผมเปิดประตูลงไปแนวนะ่ะเหมือนในหนังจริงไม่ใช่จริงอหัวไข่มันมาเอาผมไปเดโมสนะครับผม เขาบอกว่าในตัวเกมเต็มเนี่ยคุณจะพบพื้นที่ที่กว้างใหญ่มากกว่านี้ของฟาร์มเกวูดนนะครับผม <S <S คือเราไม่ได้อยู่ฟาร์มเกวูดตอนนี้เราอยู่เอา, <S <S าแมนฟาร์มนะครับผมแล้วก็เรื่องราวการลักพาตัวของเอเลี่ยนแบบเต็มๆไปเลยนะครับถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถไวลิสเกมไว้นะครับแบบเพิ่มสิ่งที่น่าสนใจนะทำไมจะไม่ล่ะครับกดไปดิหน้าสตีมขึ้นไหมใช่ด้วยมีมีในสตรีมทุกคนโอเคผมกดไวริสไวิสได้เลย ทุกคนผมจะบอกว่าเกมเนี่ยมีให้โหลดในสตรีมนะครับแต่ผมมาไปเจอในเว็บอินดี้มาผมก็เลยโหลดทางเว็บอินดี้ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าในสตรีมเนี่ยมันมีให้โหลดฟรีเล่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ของสตรีมไว้ด้วยนะครับถ้าใครไม่มีสตรีมเนี่ยก็โหลดทางเว็บอินดี้นะส่วนที่คน,คนที่มีสตรีมแล้วก็อยากเล่นเนี่ยก็โหลดทางสตรีมได้เลยมันฟรีนะครับอันนี้คือเดโมนะเดโมที่ฟรีนะคือเกมเนี่ยจะออกวางวางขายอตอนช่วง ก่อนเขาเขียนว่า Early 2022ันั่นก็แปลว่าอ่าโอเคผมเพิ่มในสิ่งที่สนใจละก็คือเขาบอกว่าประมาณว่าสิ้นปีนี้แหละฮะประมาณว่าก่อนปี2022เนี่ยเราจะได้เล่นเกมนี้แน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าหากตัวเต็มมาเนี่ยผมก็สนใจที่จะเล่นเหมือนกันทุกคนคิดว่ายังไงบ้างครับกับเกมเอเลี่ยนแบบนี้ ชอบเนี่ยก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกําลังใจให้ผมนะถ้าไลคาย์เยอะเนี่ยผมจะได้รู้ไงครับว่าทุกคนติดตามแบบประมาณว่าติดตามอยากดูเนื้อเรื่องแบบเต็มเต็ม ผมก็ถ้าหากเกมมันวางขายเนะี่ยเดี๋ยวผมจะซื้อมาเล่นให้ทุกคนดูเลยนะครับผมเพราะว่าผมจะสนใจในเนื้อเรื่องนะแล้วก็คนที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้ s u ซับสไคร์นเนี่ยก็อย่าลืมกดซับสไคร์ให้ผมด้วยนะครับผมส่วนคนที่กดซับสไคร์แล้วเนะี่ยก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับผมถ้าชอบเกมแนวนี้หรือว่าถ้าชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับเพื่อทีอ่ผมจะได้รู้นะฮะว่ามีคนชอบเกมอะไรแบบนี้นะฮะผมจะได้มีกำลังใจในการทำต่อไปเรื่อยๆัหวเนะครับผม ขอบคุณครับุยบุย